ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นรถตัวอย่างนะครับเป็นในแนวออฟโรดคุณผู้ชมก็จะเห็นไฟสปอตไลท์นะฮะมีกันชนหน้านะครับ แต่งแบบอย่างดีเลยนะครับหรูหราหมาเห่านะฮะใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับก็แนะนำที่นี่นะครับแน่นอนนะฮะมันก็เหมาะกับผู้ชายลุยๆแบบเรา อุปกรณ์แต่งรถที่นี่นะครับก็มีมากมาย เท่าที่ผมเดินดูคร่าวๆนะครับก็เหมือนกับสไตล์ camp car ก็มีหลังคา มีเต็นท์เยอะแยะมากมายนะครับบริเวณทางด้านหลังนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักที่นี่พร้อมๆกันทางด้านนี้คุณโบนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอยากจะให้ทางคุณโบแนะนำนิดนึงนะฮะ
ถ้าอย่างของ ที เจ เอ็ม อะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวออฟโรด สี่คูณสี่
อืม
ค่ะ จะมีแนวทั้งแนวออฟโรดแนวแคมปิ้ง เราจะถามลูกค้าก่อนรถลูกค้ารุ่นไหน
อ่า
และเรามีชุดแต่งอะไรบ้าง
อ่าโอเคยกตัวอย่างผมมี
ใช่ค่ะ
Revo ขับสองผมอยากจะได้แบบแนวดุๆหน่อยผมอยากจะได้กันชนหน้ากันชนท้ายอะไรอย่างนี้อันนี้สามารถแนะนำได้
ค่ะ สามารถแนะนำได้ค่ะ เราก็จะมีสินค้าที่ตรงตามรุ่นเลย จะมีแคตตาล็อกค่ะ หรือว่าอยากดูสินค้าจริงตัวอย่างตรงนี้ก็ได้
อ่าส่วนมากแล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็อยากอยากจะดูแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าเฮ้ยรถฉันเนี่ยจะแต่งออกแนวไหนที่นี่ก็มีให้ดู
อืม อืม มีค่ะ เราก็จะมีอย่างรถตัวโชว์ของบริษัทอะค่ะ
อ๋อ
ตัว Revo เราก็มี Ford เราก็มี
อ่า
Triton เราก็มี Hilux Champ เรามี
อ๋อ
ดีแม็ก เราก็มีค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วค่ะ
แบบ
ใช่
อืมนะฮะพูดคุยตั้งนานนะครับ ที จี เอ็ม เป็นแบรนด์อะไรครับเนี่ย
ที เจ เอ็ม อะค่ะ จะเป็นแบรนด์ออฟโรดของออสเตรเลียค่ะ
อืม
ซึ่งแบรนด์นี้ก็มียาวนานมาแบบมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
เขาเก่งเรื่องอะไรครับ
ช่วงล่างกันชน
อ๋อ
snorkel camping แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์กู้ภัยต่างๆ
อ๋อ
winch ชุดเชือก
อือฮึ
ไฟสปอตไลท์ ครอบคลุมแล้วค่ะ
อ๋อ
ครบที่สายลุยควรมีค่ะ
ช็อปนี้เปิดมานานหรือยังฮะ
ถ้าอย่างช็อปนี้จะเปิดมา สอง ปีค่ะ ที่เปิดอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
อืมคุณโบก็แนะนำคร่าวๆแหละนะครับแต่ว่าผมก็อยากจะเห็นสินค้าของที่นี่ไปดูของกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะ
จ้ะ ได้เลยค่ะ เข้าประตูมาเลยเราจะเห็นตัวกันชน ถ้าอันนี้เราเป็นแบรนด์ออสเตรเลียค่ะ มาตรฐานออสเตรเลียเลย
ยกตัวอย่างอย่างตัวนี้เนี่ยมันใช้กับรถอะไรครับ
อ่าถ้าอย่างกันชนรุ่นเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นเราจะเรียกเป็นรุ่น ที สิบสามเอาแบบ
ทีสิบสาม
bull bar
อ่า
ซึ่งก็จะมีสำหรับหลายรุ่นเลยค่ะ อย่าง Revo Ford อะไรเงี้ยมีหมด
อ่าฮะ ดีกว่าแบรนด์อื่นยังไงครับเนี่ย
ถ้าอย่างตัวนี้อย่างที่เราบอกอะค่ะว่าหนึ่งเราเป็นแบรนด์ออสเตรเลียที่แบบมีมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยเรื่องของคุณภาพมาตรฐานของสินค้า
อือฮึ อ่า
ใช่ค่ะ แล้วเราเองก็มีช็อปด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถมาดูสินค้าได้
อือฮึ
มาทดสอบก่อนว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหน ใช่เลือกได้เลย
อ่าฮะ
แล้วก็เรามีบริการครบติดตั้งครบจบ
โอ้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรามีบริการทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลังการขาย
นี่ฮะ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้ไหมหรือว่าไง
ถ้าของเราตอนนี้ค่ะ เราจะยังไม่ได้มีของที่แบบ turn
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำให้ลูกค้าแบบอย่างไฟเงี้ยลูกค้ามาลองกดก่อนเลย ลูกค้าจะชอบแบบไหนแสงไหนทรงไหน
อ่าฮะ
มาลองวางกับรถให้ถูกใจก่อนแล้วค่อยติด
แนะนำว่า อ่าให้ดูแบบก่อน
ใช่ดูแบบก่อนใช่ค่ะ
ค่อยติดตั้งนะครับแต่ส่วนมากแล้วลูกค้าเขาจะเป็นห่วงในเรื่องของช่วงล่างติดตั้งไปแล้วเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่า
อ่า
feeling มันจะเป็นยังไงมีรถให้ทดลองนั่งไหม
มีค่ะก็อย่างเนี้ยค่ะรถของบริษัทลูกค้าสามารถลองได้
อ่า นี่
เราก็จะมีทีมงานที่พาลูกค้าขับไปทดลอง
อืม
feeling อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ่าเขาก็จะเซ็ตโช้คที่ขายขายอยู่นี่แหละเนาะเซ็ตเอาไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสัมผัสนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าฝั่งนี้จะเป็นตัว Recovery ค่ะ
Recovery
ซึ่งเราก็จะมีพวกเชือกเวลาที่รถติดลมอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีการมีลากมีจูงกันขายดีเลยจะเป็นตัว
อ่าฮะ
snorkel เจาะจริงหล่อจริงใช้งานจริง
วิธีการเจาะแล้วก็ติดตั้งเนี่ย
มาตรฐานเลยค่ะ
อ่าฮะเจาะอย่างดีใช้เครื่องอย่างดีเอาไปต่อเลยครับคุณโบครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นส่วนของช่วงล่างแล้วค่ะ
นี่เป็นส่วนของช่วงล่างพ่วกปีกนก
ใช แล้วก็จะนี้จะเป็นโช้คซึ่งโช้คของเราอะค่ะจะมีทั้งหมดสามซีรีส์ด้วยกัน
อ่าฮะ
ค่ะซีรีส์เริ่มต้นจะเป็นตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว Roamer จะเป็นตัว twin tube ที่แบบสามารถใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ยได้ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตัวท็อปของเราเป็นตัวปรับได้เงี้ยค่ะโช้คสี่ต้นน่ะเราเริ่มต้นอยู่ที่
อืม
สองหมื่นสี่ร้อย บาทก็คือจะเป็นแค่เฉพาะตัวโช้คหน้าโช้คหลังอย่างเดียวไม่รวมสปริง
อ่าอ่าฮะคุณผู้ชมครับได้ตัวนี้นะแล้วก็โช้คหลัง
ใช่ ถ้าลูกค้าจะมาติดเราก็จะถามลูกค้าก่อนลูกค้าใช้งานแบบไหน
ชอบนิ่ม
อยากได้ firm อยากได้หนึบอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันนั้นเราต้องมีการปรึกษาหารือพูดคุยกันก่อนก่อนจะติดตั้งใช่ค่ะก็จะเป็นพวกชุดปะยางถุงมือต่างๆถ้าอย่างชุดนี้จะอยู่ที่พันสอง
อ่า ครับ โอเค อืมราคามันประมาณเท่าไหร่ติดรถไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็นพวกชุดอะไหล่ของปั๊มลมค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอดูตัวอย่างราคาให้ดูนิดนึงกันแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ ได้ได้เริ่มหลักร้อยค่ะ
เริ่มต้นหลักร้อยนะฮะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ของประเทศออสเตรเลียด้วยนะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นตัวถังลมค่ะเป็นช่วงพวกถังลมถังปั๊มลมต่างๆใช่ค่ะ
อืม อ่าอันนี้คืออะไรเอ่ยคุณโบ
อันนี้จะเป็นถังลมใช่ค่ะอันนี้จะเป็นถังลมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปั๊มลมก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ
ถังลม ติดกับรถเหรอ
ใช่ติดกับรถค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะบางทีลูกค้าแบบเติมลมสูบลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม เอาเดี๋ยวผมจะส่องราคาให้ดูเผื่อคุณผู้ชมสนใจนะราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะตัวใหญ่แบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะ
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะอยู่ที่
ใช่ แปดพันเก้า
แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับก็แล้วแต่แรงแล้วแต่บาร์คันนี้เขาแต่งอะไรบ้างครับพอทราบไหม
ถ้าอย่างคันนี้อะค่ะตัวนี้จะเป็นตัว
อืม
Mitsubishi Triton
อ่าฮะ
ตัวใหม่เป็นตัวหัวเดี่ยว
อืม ครับ
ที่เราเอามาใส่ตัวกระบะลอย
อือหือ
ใหม่ค่ะของ ที เจ เอ็ม แล้วก็เปลี่ยนหมดเลยชุดติดตั้งเป็นพวกชุดกันชนทั้งหมดรอบคันกันชนหน้าบันไดไซเรียวกันชนท้าย
อืม ทั้ง หมดเลยของที
หมดเลย
จี เอ็ม หมดเลย
อันเนี้ย ที เจ เอ็ม ทั้งเซ็ตมาแต่หัวตัวมาเติมที่เรา
อ๋อ ตัวมาเติมที่เรานะนะครับไม่ใช่กระสือนะ
อ่าได้ค่ะ <laughs>
<laughs> ของ ที จี เอ็ม หมดเลยนะครับแนวแนวแบบทหารนะเออประมาณนี้
ใช่ค่ะ อ่าหรือลูกค้าที่แบบเน้นใช้งานเน้นบรรทุกของอะไรเงี้ยค่ะสามารถบรรทุกได้เต็มที่
อ่า เฮ้ย มันเท่นะมันเท่นะอันนี้เป็นของมิซู
มันเท่มันเท่ ใช่ค่ะมิซูค่ะ
อ่าของไททันนะ
ไททันค่ะ
นะครับข้างในไม่ต้องดูเหมือนกัน
ข้างในไม่ได้แต่งอะไรใช่ค่ะเราเติมข้างนอกใช่
อ่านะข้างในไม่ต้องดู นี่ฮะคุณผู้ชม
ตัวล้อแม็กนี่ก็เป็นของ ที เจ เอ็ม
นี่ครับล้อแม็กของ ที จี เอ็ม นะข้างบนก็จะติดไฟด้วยนะฮะ
ใช่
นี่ โอ้สวยสวยสวยนะฮะสีเขียวอันนี้ประมาณเท่าไหร่นะถ้าถ้าติด
ถ้าอันนี้ไซส์เรียวตัวนี้ค่ะจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้า
ใช่ค่ะ ตัวบันไดจะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน
อืม
อ่าค่ะ
เอาเข้าง่ายๆเลยครับคุณโบครับถ้าสมมุติว่าผมจะแต่งแนวนี้เลยราคาประมาณเท่าไหร่
ถ้าแต่งแนวนี้มีงบมาสักอ่ะหลักแสน
แสนเดียว
ใช่แสนก็คือลูกค้าจิ้มเลยอย่างตัวกันชนน่ะ
อืม
มันจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ครับ
อ่าค่ะ แล้วก็ไซส์เรียวเนาะ
อือฮึ
ห้า ห้าพันห้า
อือฮึ
กันชนท้าย หมื่นเก้า
อือฮึ
ค่ะ บันได หมื่นห้าพันอ่า
อ่า บอกราคาเลย
บอกราคาเลยใช่ค่ะ
อ่านะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับรุ่นรถแต่ละรุ่นด้วย
อ่านะครับตรงนี้เห็นว้าวๆโวๆเขาก็จะเก็บงานให้ที่นี่รับติดตั้งแหลกแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ที เจ เอ็ม Bed Rack
อ๋อ
เป็น rack ของ ที เจ เอ็ม เอง
โอ้
อันนี้จะเป็นแบบ Universal ก็คือสามารถติดตั้งกับรถกระบะได้เกือบทุกรุ่นเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะมันสามารถปรับความสูงได้ ปรับความกว้างได้ มันจะมีสล็อตให้ปรับอยู่
อ่านี่นี่นี่ นี่ครับจะมีสล็อตแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับตัวนี้จะเป็นแหลกแหลกนะข้างบนนี้ก็จะเป็นเต็นท์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เต็นท์หลังคาค่ะ
อ่าทั้งหมดเลยถ้าอยากจะได้ชุดแบบนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณบัวครับ
อ่าถ้าอย่างตัว bed rack ของเราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
อืม
ค่ะ แล้วก็เต็นท์หลังคา เต็นท์หลังคาเราจะมีหลายรุ่น
อือฮึ
ใช่ค่ะ ตัวเริ่มต้นของเราก็จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ใช่ค่ะจนถึง
อืม
เจ็ดหมื่น กว่าบาท
ครับนี่จะเป็นของ โตโยต้า นะ
ใช่ค่ะ โตโยต้าค่ะ
อ๋อนี่เป็นของ โตโยต้า นะครับก็ติดตั้งได้หลายรุ่นแหละไม่ใช่เฉพาะ
ใช่ติดตั้งได้หมดค่ะ
โตโยต้า อ่าก็คือเขาจะอธิบายว่าเฮ้ยถ้ายูใส่ แคลิบอยก็ได้นะนะครับก็ติดตั้งได้นะ
ก็ได้แล้วก็มาติดคานเพิ่ม ติดเต็นท์เพิ่ม
อ่า ใช่หรือว่าถ้ายูแบบไม่มีแคลิบอยยูก็ใส่แบบนี้ได้นะ
ได้ค่ะ
อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงครับ
ได้เลย
นี่ฮะแบบนี้อะไรเหมือนรถตู้ทึบเลย
อันนี้จะเป็นตัว คาโนปี้
ฮะ
เป็น คาโนปี้ ค่ะ เป็นตัวใช่
คาโนปี้
เป็นเหมือนกล่องด้านหลังไว้ใส่ของใส่ไว้ใส่กากบาทลอย
อ่า โอ้ อ๋อ
ใช่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นโล่งๆ อันนี้ลูกค้าสามารถจะเอาไปแปลงทำเป็นตู้ครัวหรือว่าไว้ใส่ของก็ได้
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างเนาะนี่เขามีรูปให้ดูนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือยัดตู้เข้าไปในหลังกระบะเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ
เออใช่เนาะมันยัดเข้าไปเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะ
วางตู้เข้าไป
วางตู้เข้าไปนี่เป็นแบรนด์ของ ที จีเอ็มอ่าว้าวๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมเห็นวิน
ทีเจเอ็ม ใช่ค่ะ ถ้าวินหลักๆเลยเราจะมีสองแบบคือเป็นแบบเชือกกับแบบสลิง
อ่าฮะ
ถ้าแบบเชือกมันจะมีความแบบดูแลง่ายกว่า
อ่า
อ่าใช่ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าที่แบบเน้นใช้งานหนักๆ ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเป็นแบบสลิง ลูกค้าชอบแบบไหน แต่เราก็คือมีทั้งสองแบบให้ลูกค้าเลือกเลย
อืมอืมอืม อืมอันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ถ้าตัวเล็กเราจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ถ้าตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาท
สี่หมื่นห้าร้อยบาทนะครับเป็นแบรนด์ของ
ใช่ค่ะ
ที จี เอ็ม
ใช่
นะฮะอันนี้จะถูกหรือแพงนะครับมันก็แล้วแต่ลูกค้าพิจารณานะครับแบบนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์หลังคาอีกรุ่นหนึ่งของเราค่ะอันนี้จะเป็นไซส์
อือฮึ
หนึ่งจุดสี่
เนาะ
นอนได้ สองถึงสาม คน
อ๋ออันนี้ขึ้นเป็นหลังคาเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้ขึ้นเต็นท์หลังคาค่ะ แต่พอดีหลังคาเราหมดเราเลยวางไว้
โอ้ อ๋อ
เตี้ยหน่อย
ครับ โอเคอยู่นะนะครับเนี่ย
ราคานี้คือรวมเบาะแล้วนะคะ
รวมเบาะด้วยเหรอ
รวมเบาะแล้วค่ะทุกทุกหลังจะมีเบาะไปแล้วในตัวค่ะ
เออ นะฮะเป็นแบรนด์ของ ที จี เอ็ม
ใช่ค่ะ อันนี้ตัว awning ถ้าตัว
ครับคุณโบ
awning อะค่ะ เราจะมีตัวเล็กสุดเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย
อือหือ
ใช่ค่ะ คือจริงๆอะต้องบอกว่า awning อะไม่จำเป็นต้องเป็นรถกระบะ
อืม
รถเก๋งก็มาติดได้ เริ่มต้นที่ตัวเล็กเลย ห้าพันหกร้อย ก็ถ้าเป็นตัวไซส์ใหญ่ สองจุดห้าคูณสองจุดห้า อันนี้จะ แปดพันเก้าร้อย
เป็นผ้า
canvas ค่ะ
เป็นผ้าแคนวาสนะคุณผู้ชมครับเนี่ยผ้าแคนวาสนะครับก็โอเคอยู่นะครับเวลาเราไปไปที่ไหนก็ตามแต่นะฮะเวลาเราไปเที่ยวนะครับตามภูเขาลำเนาไพรนะครับเราก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับก็ให้ลูกๆนั่งเล่น
ใช่ค่ะ นั่งเล่นกันใช่ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะกางเต็นท์อ่ะดีไม่ดีก็คือเต็นท์ก็นอนอยู่ข้างบนก็ได้หลังคา
หรืออีกฟังก์ชันหนึ่งตัวห้อง
อืม
awning ตัว awning เนี้ยค่ะ กลางวันเรานั่งเล่น
อือหือ
กลางคืนเราใส่ห้องเสริมเพิ่ม
อ๋ออาศัยได้ด้วยเหรอ
อ่าใส่ได
เฮ้ยเหร้อ
มันจะเป็น option เสริม
อืมโอ้ย
ใส่ห้องแล้วก็เอาเตียงเอาอะไรเข้าไปเป็นที่นอนได้เลยใช่แล้วแต่ความชอบเลยอยากนอนสูงซื้อเต็นท์อยากนอนติดพื้นซื้อห้องอ่าเรามีฟังก์ชันให้เลือกเรามีฟังก์ชันให้เลือก
อ่าฮะ นี่ไงครับอ่า นี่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 ตามรูปที่ผมให้คุณผู้ชมดูเลยนะฮะนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ทั้งกันแดดก็ได้นะครับหรือจะเอาไว้แบบนอนเลยก็ได้นะครับ
นอนเลยก็ได้ใช่ค่ะ
นี่ฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นหมวกนะของทีจีเอ็ม
ใช่ค่ะเป็นแบบ accessory prop อุปกรณ์แต่งตัวต่างๆอ่าใช่
Accessory เป็น prop นะ นี่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นสายรัดข้อมือค่ะ
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็เป็นของเล่นเหมือนกันของเล่นของเล่นของของเรา
อืม แต่ว่าใช้ประโยชน์ได้นะ
ใช้ประโยชน์ได้
เพราะว่าเอาไปแบบ
มีเข็มทิศ
อ๋อมีเข็มทิศด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเข็มทิศ อันนี้เป็นนกหวีด เวลาเราต้องการความช่วยเหลืออะไรเราสามารถเป่าได้
อือหือ มัน มันจะเรียกคนมาช่วยได้เหรอ
เรียกคนมา
กด
เป่าไปก่อน
เอาเป่าไว้ก่อน
เป่าไปก่อนใช่ค่ะ
กดโทรศัพท์เร็ว
หรือถ้าเราไม่มีไฟแช็กนี่ตรงนี้เป็นที่จุดไฟได้
ไอ้ยาอ่ะลองจุดให้ดูหน่อยนะฮะ
ตัวนี้สองร้อยเอง
สองร้อยเอง
สองร้อยเอง
จุดไฟก็ได้มีเข็มทิศ
จุดไฟได้ใช่ค่ะ
หลงป่านี่ไม่กลัวนะ
ลงป่าไม่กลัว
นะครับจับปลาได้ก็ใช้ตัวนี้แหละฮะ
<laughs>
ประมาณนี้นะฮะฝั่งนี้คืออะไรเอ่ยเฮ้ยหมื่นเจ็ดพันเลยนะ
ค่ะตอนนี้มันจะเป็นของหน้าร้านเราจะมีโปรอยู่
โปรอยู่ใช่ไหมเหลือหมื่นสามพันบาทนะนี่ฮะเป็นของ
ใช่ค่ะ
ที จี เอ็ม เซลล์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจะได้ของดีๆไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะครับไปต่ออีกนิดนึงครับคุณโบวันนี้ผมต้องใช้แรงงานคุณโบหน่อยกันแล้วกันนะฮะฝั่งนี้คืออะไรครับเนี่ย
<laughs> ได้ค่ะ ถ้าอย่างอันนี้จะเป็นเชือกรัดของค่ะ
เหมือนสายรัดก๊อกแก๊กเลยคุณผู้ชมนี่ฮะ
ใช่ จะเป็นชุดรัดของ
นี่ฮะเป็นชุดรัดของราคาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ถ้าเรียกบ้านๆก็ก๊อกแก๊กนั่นแหละนะฮะ
อ๋อเสียงมันก็แก๊ก
อืม มอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้นะครับเวลาเรากลับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าไว้รัดของแน่นหนาเพราะมันมีตัวล็อกด้วย
อ่าไว้รัดของแน่นหนา นี่เพราะว่ามันมีตัวล็อกด้วยนะครับแล้วก็ปลดง่ายถอดง่ายไม่ต้องมัดเชือกนะครับประมาณนี้นะฝั่งนี้ก็คือจะเป็น
อืมใช่ค่ะ อะไหล่ค่ะ
อะไหล่เต็นท์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ บางทีลูกค้าทำสมอหาย
อ๋อ
ทำเสาหัก ทำนู่นนี่หัก นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถซื้ออะไหล่ไปทำเองได้
ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้
อ๋อ แต่ถ้าอย่างอันนี้จะเป็นชุดห่วงค่ะ ชุดห่วงมันจะใช้คู่กับตัว track นี้ มันจะเป็น
อ๋อ
เหมือนเราติดรางเพิ่มในกระบะแล้วไว้ล็อกของเป็นเหมือนจุดยึด
อ๋อ จุดยึดนะ
อ่าใช่ค่ะไว้เราผูกเชือกอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ครับ นี่มันน่าสงสัยนะข้างในนี้มันมีอะไร
เปิดดูได้เปิดดูได้มามามา
ดู คืออะไรอ่ะ แอบเปิดดูได้ไหม
เปิดดูได้เปิดดูได้
ไอสิ่งที่เขาไม่ให้ดูเราก็สนใจเนาะไอ
เราก็อยากจะดูใช่ไหม
เราก็อยากจะรู้นี่มันคืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูนิดนึงนะ
อ่า เชือกเขาก็แน่นจริง
อืม
อ่า
คือมันจะมีครบชุดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะอย่างอันนี้
อืม
เงี้ยค่ะอย่างนี้ก็จะมีเชือกสมอ
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่เฮ้ยมันมีเยอะนะ
ใช่มันมีอย่างเงี้ยค่ะเป็นชุดเชือก
นี่มีเชือก มีอะไรอีก
เป็นชุดติดตั้งต่างๆบางทีลูกค้าทำหักทำงอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยครับคุณคุณโบเอา
อ๋อโอเคได้ได้
นี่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  นี่ฮะเรารื้อออกมาเลยนะมันเป็นของใหม่ไหม
ใช่ค่ะ นี่นี่ดูได้ดูได้
เอาเปิดดูได้เปิดเปิดดูเลย
เปิดดูได้ค่ะ
นี่ฮะ มีเชือกคุณผู้ชม
อ่ะนี่โบเทให้อ่ะ
นี่ เทเลย
นี่มีสมอมีอะไรอยู่แล้วในชุดมี
เนี่ย มัน
ยันนี่ค่ะไขควง
อืม มันเหมือนกับว่าอุปอ่า accessory มันเหมือนกับเป็น อเนกประสงค์เป็นทูอเนกประสงค์นะอ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเก็บไปด้วยนะตัวนี้
อ่าใช่ค่ะ
อ่าไม่รู้ว่าไปใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเก็บไปแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นยางรัดนะ อืมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ในถุง นะฮะเป็นของ เอาไว้แบบซ่อมแซมแหละเนาะประมาณนั้นนะครับ
อ่าใช่ซ่อมแซมซ่อมแซม
ซ่อมแซมประกอบนู่นนี่นั่นนะครับอยู่ในถุงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง
พันสาม
พันสามร้อย บาทนะครับ เออก็เป็น ถ้าเป็นอะไหล่เนี่ยมันก็จะเป็นอะไหล่กองอืมประมาณนี้ครับคุณผู้ชม สงสัยอะไรเราก็แกะแล้วก็แงะนะ เออนี่นะอ่ะค่อยๆเปิดให้ดูนะครับนะฮะก็จะอยู่ในถุงแบบนี้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วลูกค้าก็มีติดรถไว้เวลาแบบเราอยากซ่อมแซมอะไรเราก็
นะฮะ อ่า อ่า
ดึงถุงออกมาใช้ค่ะถ้าอย่างนี้จะเป็นแบรนด์ดาเช่ค่ะ
ดาเช่
ดาเช่ก็เป็นแบรนด์ออสเตรเลียเหมือนกันเราเป็นตัวแทนจำหน่ายในไทย
อืม มันมันไปยังไงมายังไงครับเนี่ยอ๋อ
เป็นเต็นท์หลังคาเหมือนกันค่ะ
เป็นเต็นท์หลังคาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะเราก็พยายามมุดเข้าไปนะนะครับเอาดูรูปตัวอย่างกันแล้วกันนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอืมสามหมื่นกว่าบาทนะฮะ ก็น่าจะพับเร็วเก็บเร็วแหละนะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นแหลก
อันนี้จะเป็นตัว Yakima ค่ะ
อ๋อ
ใช่เป็นแบบแพลตฟอร์มที่ไว้ติดบนหลังคารถใช่ค่ะอันนี้ก็จะแล้วแต่ลูกค้าว่ามาเลือกไซส์ได้
อ๋อ อืม ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นแม็กของ ที จี เอ็ม เลย
ใช่ค่ะ
โอ้
ถ้าแม็กอย่างล้อแม็กเราจะมีขอบสิบเจ็ด
มี
สิบแปด ยี่สิบ
อ๋อฮะ
จะมีสาม สามไซส์ให้เลือก
สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบแต่ไม่มีสิบหก
ยี่สิบใช่ค่ะ ไม่มี
ไม่มี
ใช่ค่ะ
ก็จะเล่นแบบ เออเขาเรียกว่ารุ่นใหญ่เออรุ่นยางมัดนะประมาณนั้นนะครับนี่ก็จะมีท่อของ
ใหญ่ๆ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ใช่ค่ะ
ที จี เอ็ม ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นของคองเหรอ
อ่าถ้าเป็นซีรีส์ล้อแม็กเราจะเรียกเป็นสองซีรีส์เป็นคอง
หรือยังไง เขาเรียกว่า คอง
ซีรีส์คองกับซีรีส์วูฟอันนี้จะเป็นซีรีส์วูฟ
อ๋อ อืม
จะเห็นว่าลายเขาจะต่างกันค่ะอ่าถ้าคองเขาก็จะมีความดุดุ
อืม อืม
ดุดุหน่อยแต่ถ้าอย่างวูฟเงี้ยค่ะจะมีความโฉบเฉี่ยวกว่า
โอเคราคาประมาณเท่าไหร่
ใช่ ถ้าราคาอย่างตัวล้อแม็กขอบสิบเจ็ดอะค่ะเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ตัวสามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่พัน
ใช่ค่ะ
อ่า
ล้อสี่วง
ตัวเริ่มต้นถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่าประมาณนี้ นะครับเราถามราคาคร่าวๆนะครับถ้าจะให้บอกหมดนะครับเหมือนที่ผมบอกไปก็คือจะลำบากนิดนึงอะนะ
น่าจะต้องเชิญมาสักสามวัน
ไปต่อ เออต้องสามวัน
เราต้องอยู่ด้วยกันสักสามวัน
ตัวนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
<laughs> อันนี้จะเป็นตัวไฟฉุกเฉิน
ไฟฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ
แบบไหนเอ่ยอ๋อแบบ
เวลาบางทีเราอ่าเป็นสามเหลี่ยมเป็นตัวไฟสามเหลี่ยมบางทีเวลาเรามีเหตุฉุกเฉินเราตั้งไฟไว้
สามเหลี่ยมเหรอ อืม ตั้งไฟไว้
ใช่หรือว่า
มันจะดูหรือเปล่าล่ะ
จะใช้ตัวนี้แยกก็ได้ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ติดรถเอาไว้
ใช่มีติดรถเอาไว้ใช่
มีประโยชน์นะ นะครับ
รู้แหละว่าไม่อยากใช้แต่ว่าถ้ามีแล้วมันได้ใช้มันอุ่นใจกว่า
ถูกต้อง ถูกต้องครับนี่ครับเออเหมือนกับเราแบบต้องพก
<laughs>
power bank แหละนะครับแต่ว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยต้องพกเอาไว้
พกเอาไว้
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะครับมีไฟฉายให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น
ตัวสามเหลี่ยม
ตัวตัวสามเหลี่ยมนะฮะเอาไว้ฉุกเฉินนะครับแล้วก็จะมีตัวชาร์จอ่าประมาณนี้นะครับที่
ใช่ค่ะ
ที จี เอ็ม เขามีขายนะครับแล้วในกระเป๋าแบบนี้คืออะไรครับคุณโบ
อันนี้จะเป็นตัวกระเป๋าจริงๆมันเป็นกระเป๋าสำหรับใส่พวกอุปกรณ์เชือกแต่ว่าลูกค้าก็สามารถเอาไปใส่อื่นๆได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ใส่เชือกแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เชือกกู้ภัย
เป็นเชือกกู้ภัย
อ๋อประมาณนี้
เชือกอ่ะเราจะมีตั้งแต่เป็นแบบเป็นเชือกเดี่ยวๆก็มีหรือว่าถ้าลูกค้าที่อยากได้แบบครบเซตเป็นเชือกเป็นถุงมือเป็นอุปกรณ์เสริมอื่นๆแล้วก็มีขายเป็นเซตก็มีค่ะ
อือฮึ อ๋อ อืม นี่ครับคุณผู้ชมครับถ้าสนใจนะครับก็มาที่
ใช่ค่ะ
ที จี เอ็ม นะก็อยู่ที่บางนา
บางนากมยี่สิบห้าค่ะ
เอาติดกับวันเดอร์ล่านั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ลดราคาเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้จากปกติพันแปด
อ๋อจากพันแปดร้อย โอ้โหมันหนามากเลยนะ มันหนาแล้วก็มันแข็งนะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้เขาจะเป็นแบบพื้นแข็ง
อืม อืม
คือทำมาเพื่อสำหรับไว้เราใส่ของหนัก
อืม
ได้แล้วก็เวลาเราวางกับพื้นอะไรเงี้ยค่ะมันจะได้ไม่มีความชื้นมันจะได้แบบอ่ะกันกันชื้นได้ระดับหนึ่ง
อืม กันชื้นในระดับหนึ่ง
ใช่แล้วก็จะมีตัวถุงนี้ไว้สำหรับครอบคลุม
อืมแล้วก็ถุงไว้เนาะ โอ้ยคุณผู้ชมครับผมแบกแค่กระเป๋าผมก็หนักแล้วครับ <laughs> ประมาณนั้นนะไปเรื่อยๆแล้วพวกเรานะฮะยังไงผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปให้สุดนะครับที่
<laughs>
ที จี เอ็ม นะครับนี่มันเป็นตู้เย็น
ชีตู้เย็นของ Engel
Engel
ใช่ค่ะ
Engel
ก็จะมีหลายลิตรอันนี้ก็คือลูกค้ามาเลือกดูได้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบ camp car อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีตู้เย็นติดรถกันไว้อ่าใช่ค่ะ
แคมขา อืม อันนี้มันต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดไหมหรือว่ามันมีแบตไหม
อันนี้ต้องเสียบปลั๊กค่ะ
อ๋อปลั๊กแบตรถยนต์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช้พวกปลั๊กแบตค่ะ
อ่านะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนิดนึงนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง องศา
อ่าใช่
อ่าใช่ไหม
อันนี้เป็น
มันเป็นอุณหภูมิข้างนอก
ยังไม่ได้เปิดใช่เรายังไม่ได้เสียบปลั๊กนี่นี่นี่ปลั๊กอยู่นี่ปลั๊กอยู่นี่
อุณหภูมิ อ่าผมกำลังจะหลอกคุณผู้ชมนะครับว่ามันเย็นแล้วนะประมาณนั้นอ่ะนะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยมีไฟมีอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็
อ่า ใช่จ้ะ
ปิดแบบนี้นะฮะแต่ว่า เอ่อจะต้องเสียบปลั๊กไว้
ใช่เสียบปลั๊กค่ะ
นะ เอาไว้แช่เบียร์ครับคุณผู้ชมเอาไว้แช่โค้กนะครับเบียร์ต้องมาก่อนนะนี่อันนี้ตัวตัวนี้จะเป็น
<laughs> ข้าวไม่เป็นไรเบียร์มาก่อน
ใช่เออข้าวไม่เป็นไรเบียร์มาก่อนนะครับเบียร์มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวกับแกล้มก็ตามมาเออนี่นะอันนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะเป็นตู้เย็นเหมือนกัน จะเปิดด้านหน้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่
อืม เปิดด้านหน้านะ ไซส์ใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
นี่เอาไว้ติดรถนะครับ เป็น prop นะฮะเป็น prop นะครับ
แต่เป็น prop ที่มีประโยชน์นะ
อ่านะ
ใช่ค่ะ
คนที่แบบ อ่าซื้อหมูไปนะซื้อไก่ไป
หมูเห็ดเป็ดไก่
หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ
บางทีกระติกมันไม่พอ
อืมใช่ใช่
ใช่ค่ะเราอยากให้มันสดใหม่
ใช่อย่างเช่นอาหารทะเลเนี่ยเวลาเราไปแคมปิ้ง
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับมันจะต้องอาศัยความสดนะถ้าเราไปใช้น้ำแข็งเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหต้องต้องเติมอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างนี้ก็ปลอดภัยไปเลยนะอ่าประมาณนี้ครับนี่คือประโยชน์นะครับของ
ต้องเติมต้องเติม ตู้เย็นใช่ตู้เย็นเลย
ตู้เย็น นะ เรียกตู้เย็นนั่นแหละตู้เย็นติดรถยนต์
ตู้เย็น ตู้เย็นใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาฝั่งนี้นิดนึงนะ
ค่ะ
ฝั่งไหนดีไปฝั่งนี้ฝั่งนี้อุ้ยฝั่งนี้
ใช่ถ้าฝั่งนี้จะเป็นตัวช่วงล่างของทับด็อกค่ะ
ทับด็อก
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ออสเตรเลียเหมือนกัน
อ๋อเป็นช่วงล่างนี่คืออะไรอะ
ใช่ค่ะ ถ้าอันนี้จะเป็น sway bar ค่ะ
sway bar อ่านี่ก็เป็นปีกนกนี่
ปีกนกใช่ค่ะ
ปีกนกตัวนี้จะเป็นโช้คหน้าโช้คหลัง
ใช่
มันแตกต่างจากข้างหน้ายังไงครับ
ถ้าอย่างอันนี้อย่างที่บอกอะค่ะอันนี้จะเป็นแบรนด์แบรนด์จากออสเตรเลียเหมือนกัน
อือหือ
ใช่ค่ะก็ หลักๆก็คือจะเป็นตัวกระบอกที่ใหญ่อันนี้จะเป็นตัวซีรีส์ไฟลองได้
เห็นแล้ว เอ้าเดี๋ยวดูสิ
แน่ลองดู
<laughs> โอ้ยอยู่แสบตาเลยครับคุณผู้ชมแต่มันปรับเลือกสีได้ไหม
แสบใช่ อันนี้ไม่ได้ค่ะของเราจะมีแต่แสงขาว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นแต่ไฟสีขาวนะนะครับ
ใช่ใช่
นี่
หรือจะเป็นแบบบาร์ก็ได้
อ่าเป็นแบบบาร์นะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างแหละนะครับในงานกู้ภัยก็ได้นะครับหรือว่าอ่าเวลาเราไปแบบต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามแต่เข้าป่าอืม
เข้าป่าอะไรเงี้ยค่ะที่มันแบบมืดไม่มีแสงไฟพวกเนี้ยช่วยได้
ตัวนี้มันจะต้องสตาร์ทรถไว้ไหมแล้วแต่
ใช่ค่ะ
ต้องต้องสตาร์ทรถไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่าแล้วแต่ว่าจะต่อไว้กับแบตก็ได้อืม
ใช่ต้องให้อันนี้ต้องแบบให้ทางช่างมาคุยกับทางช่างก่อนได้ใช่ค่ะ
อืมคุยกับทางช่างเนาะอืมอืมนะครับ
มันจะเป็นแบบดวงเล็กๆก็มีใช่ค่ะ
ตัวเล็กก็มี อ่าโอ้แสบตาครับ นะฮะ
เล็กแต่แรง
ไกลไหมน่าจะไกลนะ
ไกลค่ะไกล
นู่นครับไปถึงนู่นเลย
ใช่ค่ะ
มีเกือบครบแหละนะครับสำหรับอุปกรณ์แต่งรถแนวออฟโรดนะ
ออฟโรดใช่ค่ะ
นี่ฮะครั้งแรกที่ผมมานะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับแนวแนว อุปกรณ์แต่งรถเกี่ยวกับออฟโรดนะครับที่นี่ยังไม่พออาจจะมียางด้วยไหม
ถ้าอย่างยางอะค่ะลูกค้าถ้าสามารถสั่งมาสั่งกับเราได้
มียางไหม อ่าฮะ
ใช่ค่ะสั่ง
แต่ว่าที่นี่ไม่มี
ใช่จะไม่ได้มีสต็อกไว้แต่ว่าถ้าลูกค้ามาติดตั้งแล้วเอ้ย
โอเค
เอาสเปคยางมาแล้วอยากได้ยางให้เราหาให้อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะหาได้
หาได้ อ่าราคาบวกนิดหน่อย
ราคาตามท้องตลาดเลยค่ะ
ราคาแบบเดียวกันเลยอ๋อสั่งที่นี่จบดิเออโอเค
ใช่ค่ะราคาตามท้องตลาด <laughs>
ไปครับคุณโบครับก็สรุปภาพรวมนะฮะที่เราเดินมานะครับก็จะเป็น shop นะเป็น
ค่ะ
shop ของ ที จี เอ็ม นะครับที่มีอุปกรณ์แล้วนะ
ออฟโรดแคมปิ้ง
อ่า
ค่ะ
นะฮะใครที่ อยากจะแต่งรถแนวออฟโรดก็
มาได้ใช่ค่ะ
แนะนำที่นี่นะครับราคามันแรงกว่าที่อื่นไหม
ถ้าราคาบอกว่ามันสมเหตุสมผลแล้ว
อืม
ใช่ค่ะมันก็เป็นราคาตามท้องตลาดที่แบบเทียบกับคุณภาพราคาอะไรเงี้ยค่ะมัน
อือฮึ
มันคุ้มค่าที่จะเราจะติดตั้งใช่
อืม บริการหลังการขาย
ใช่เราก็มีบริการหลังการขายอย่างที่โบบอกว่าเรามี
อืม
shop เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สามารถมาหาเราได้เลยรวมถึง ที เจ เอ็ม เองก็มีร้านตัวแทนอยู่ทั่วประเทศ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็คือลูกค้าจะติดตั้งหรือจะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะสามารถติดต่อที่เราหรือร้านตัวแทนได้ค่ะใช่
อ่าถ้ามาปุ๊บเดี๋ยวจะเลี้ยงน้ำเลยลูกค้า
อ่าเชิญน้ำเปล่า
น้ำเปล่านะครับ
ตรงนี้ตอนนี้เรามีน้ำเปล่าเลี้ยงจริงเรามีน้ำเปล่าเลี้ยงจริง
อ่ามีน้ำเปล่าเลี้ยงด้วยเอ้าผมพูดเล่นนะครับคุณผู้ชม
อ่า
อ่าถ้าคุณผู้ชมมาแล้วเนี่ยนะฮะ เราที่นี่เขามีที่รับรองแขก
ใช่ค่ะ
นะ มีน้ำเปล่า
นี่เห็นไหมมีน้ำเปล่าจริง
โอ้มียี่ห้อตัวเองด้วยนะ
อ่าใช่ค่ะ
ที จี เอ็ม นะครับ มีน้ำเปล่า แล้วก็ในโซนนี้ก็จะเป็นโซนรับรอง
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูสินค้าแล้วอยากติดตั้งนั่งรอได้เลยส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ลูกค้าเข้าไปโซนติดตั้งในมันจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วค่ะซึ่งอันนี้ของเราทำตามมาตรฐานออสเตรเลียเลย
นะ เออ เออ มัน อ่า แต่ว่าต้องแจ้งก่อนถ้าจะไปแล้วก็ใส่
ใช่ถ้าแจ้งก่อนแล้วก็ใส่ safety แล้วก็ต้องมีทีมงานพาไป
โอเคนะเขาส่งรถมาประมาณกี่วันครับพอติดตั้งเสร็จ
อ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับสินค้าเลยค่ะถ้าอย่างเป็นแบบช่วงล่างกันชนอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็คือรอรับกลับได้เลย
อือฮึ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าจะมาติดตั้งเราจะมีการนัดคิวกันอยู่แล้วใช่ค่ะว่าลูกค้าจะมาวันเวลาไหน
อืม แล้วจะเสร็จกี่โมงบอกหมด
ใช่เราจะบอกเลยค่ะว่าจะเสร็จกี่โมงลูกค้ารอไหมหรือลูกค้าจะฝากรถไว้แล้วค่อยมารับตอนเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
ตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของเราจริงๆแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทาง
ค่ะ
ที จี เอ็ม ด้วยนะครับ ที่
ค่ะ
เอ่อให้โอกาสเรานะฮะได้เข้ามาทัวร์นะครับ แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเข้าถึงได้คุณก็เข้าถึงด้วยนะครับ ยังไงก็แวะเวียนมาที่นี่กันแล้วกันนะครับ ที่นี่ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะก็อยู่บนถนนบางนาตราด
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะติดถนนใหญ่เลยหาง่ายพี่ๆท่านไหนนะคะที่อยากมาดูสินค้าอยากมาลองทดลองดูของก่อนอะไรเงี้ยค่ะสามารถเข้ามาดูได้เลยค่ะจะ
นะฮะ อือฮึ
walk in ก็ได้หรือจะติดต่อนัดเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะติดตามผลงานของ
อือฮึ
ที เจ เอ็ม ด้วยนะคะทาง Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ไลน์
อือฮึ
ค่ะสนใจสินค้าตัวไหนสามารถทักมาสอบถามก่อนได้ค่ะ
อ่ะนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องโบอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทางพี่เหมือนกันค่ะ
ครับผม